สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการ เอสเพน คอนโด ลาซาล ต้องบอกเลยครับว่าส่วนกลางที่นี่ปังไม่ไหว ต้องพามาดูกันหน่อย มาดูที่อาคารแรกกันก่อนนะครับ เปิดเข้ามาก็จะเจอกับล็อบบี้ที่กว้างมาก โซนนี้เอาไว้รับแขกหรือเวลาเพื่อนๆมาหาเราที่คอนโดครับ โซนที่ สอง เป็น Co-working Space สามารถนั่งพักผ่อนสบายๆ หรือจะใช้เป็นที่นั่งทำงานได้แบบชิลๆ มีจุดเสียบปลั๊กไฟไว้ให้ใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย คิดงานอะไรไม่ออก หาไอเดียอะไรไม่ได้ ก็มองออกไปเห็นสวนสีเขียวของโครงการ สบายตาสุดๆไปเลยครับ มาต่อกันที่โซนสำหรับนั่งทำงานอีกโซนหนึ่ง หรือจะใช้เป็นที่สำหรับประชุม ปรึกษาพูดคุยงานกันได้ แบ่งโซนเป็นสัดส่วนจาก Co-working นะครับ สวนขนาดใหญ่ภายในโครงการ เหมาะกับการมานั่งพักผ่อน เดินเล่น หรือนั่งชิลยามเย็นก็ได้ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปชมอาคารที่สองต่อกันครับ เปิดเข้ามาก็จะเจอล็อบบี้เลยครับ โซนนี้เอาไว้ต้อนรับแขก หรือเพื่อนๆที่มาหาเราได้ครับ ตึกนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับ เรามีครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสาย cardio มีทั้งลู่วิ่ง เครื่องปั่นจักรยาน สำหรับสาย weight training ก็ไม่น้อยหน้า เพราะเรามีทั้งเครื่องและอุปกรณ์ไว้สำหรับสร้างกล้ามเนื้อให้แน่นๆกันไปเลยครับ มาต่อกันที่สระว่ายน้ำขนาดใหญ่กันครับ ว่ายได้จริง ออกกำลังกายได้จริง เรามีแยกไว้ให้ทั้งสระเด็กและสระผู้ใหญ่ หรือตอนเย็นๆ อยากจะมานั่งเล่นพักผ่อนชิลๆ ก็ได้เช่นกันครับ พาไปดูส่วนกลางกันครบแล้ว บอกได้เลยว่าดีขนาดนี้ อยากชวนมาเยี่ยมชมกันครับ เรามีโปรโมชั่นดีๆรออยู่ แล้วเจอกันที่โครงการนะครับ